สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน นี่นะคะคือแปลนห้องน้ำค่ะนะคะ อาตอนนี้อากาศเย็นแล้วนะคะ ก็กลับบ้านกัน แล้วนะคะสำหรับ ผู้ที่จะทำห้องน้ำคนงานนะคะ ก็ขน ก็ขนอิฐขน เหล็กนะคะขนอิฐขนเหล็กนะคะ แล้วก็ ขนดินทั้งวันละค่ะวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นี่คือรูปร่างของของอิฐบล็อก รูปร่างของห้องน้ำ นะคะ <laughs> นะคะ ก็เหลือ หนุ่มสาวคู่หนึ่งนะคะ ที่ เขายังแข็งแรงบึกบึนอยู่ก็ช่วยเลิกทีหลัง <laughs> ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือห้องน้ำมาท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ สาวดำก็อยากจะถ่ายให้ท่านเห็นเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะตอนแรกว่าให้เสร็จแล้วถึงจะถ่ายนะคะหลายๆท่านก็คงอยากจะดูว่าถึงไหนแล้วแม่สาวดำเนี่ยนะคะอิฐบล็อกแม่สาวดำก็ไปเอามาหมดแล้วนะคะ นี่กองหนึ่งแล้วอยู่ตรงนู้นกองหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดู บรรยากาศของไอ้กระท่อมศาลาค่ะ นี่นะคะ กระท่อมศาลาค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ค่ะ เนี่ยเอานี่ก็คือปูนค่ะ แล้วก็ดูฝั่งทางนี้ฝั่งด้านนี้คือด้านฝั่งด้านนี้คือข้างหลังนะคะ นี่ก็คือรอย ขุดกันนะคะ ขุดดินค่ะ นะคะ ขุดดินไม่ใช่น้อยๆ ขุดดิน เนี่ยค่ะ แล้วก็อยู่ฝั่งโน้นอีกค่ะท่านผู้ชม ขุดดินเพื่อที่เอาดินนั้นไป ทำพื้นนะคะ นู้นอีกท่านผู้ชมเห็นไหมนู่น เนี่ยค่ะ นี่คือกระท่อมศาลาค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ก็ ก็เป็นแปลนแบบนี้ค่ะที่สาวดำออกแบบนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมางี้นี่นะคะ ยาวนะคะ จ้ะ ตอนนั้นก็คือเป็น ที่ไว้ ถ้วยชามไว้ ของ หลายๆอย่างเนาะทางนี้ค่ะนี่คือตรงนี้คือ ตรงกลางนี่ก็คือจะได้โอ้ยโอ้ยจะได้เท พื้นปูนก่อนนะคะ เพราะว่าจะเทพื้นปูนเฉพาะสองห้องกลางที่ให้ พระอาจารย์หรือว่าพ่อปู่สามแปดเก้าท่าน ออยู่ นะคะ แล้วก็ นะคะแฟนคลับดูนะคะว่ามันหลังยาว ค่ะมันเป็น เนี่ยค่ะ มันมีจั่วออกไปทั้งสองด้านอย่างนี้ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ แฟนคลับเห็นแล้วนะคะอ่า ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ยังไม่ได้นั่นกันเสร็จนะคะคนงานไม่สบายนะคะ ไม่สบายสี่ห้าคนเลยเพราะตากฝนตอนที่มาขนดินเนี่ยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เราก็มาขนดิน อันนี้คือตัว ตัว ตัวไอ้ที่ว่า ตรงกลางนะคะนี่นะคะ ค่ะนั่นคือจั่วที่เราต่อออกไปซ้ายขวานะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมนะคะ มันก็เลยกลายเป็น ก็เลยกลายเป็นกระท่อมศาลาแบบนี้นะคะ นะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะนี่ก็คือเป็นจั่ว เอาทำจั่วออกทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยค่ะ จั่วยื่นออกมาค่ะเป็นทางเข้านะคะนี่คือตัวศาลาเอ้ยตัวตัวกระท่อม นะคะท่านผู้ชม พาท่านมาดูนะคะว่า ค่ะ นี่ค่ะจั่วทางด้านนี้ก็ต่อออกมาแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ จั่วด้านนี้ต่อเอาออกมา ต่อออกมาแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะได้ทำเป็นชั้น เนี่ยค่ะ ได้ทำ เนี่ยค่ะได้ทำ ทำไม้เรามีเยอะอยู่แล้วใช่ไหมเราก็เลยต้องทำแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะได้เก็บ อ่า ถ้วยชามเก็บ อ่า เก็บถ้วยเก็บชามเก็บ เอ่อของใช้ของอะไรหลายๆอย่างอันนี้ก็คือเป็นต่อออกมาอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม นะคะ ตรงตรงกลางนั่นก็คือเป็น ที่พักของ พระอาจารย์ค่ะ นั่นแหละค่ะเห็นไหมคะท่านเห็นแล้วใช่ไหมว่า ตรงนั้นจะถมขึ้นสูงศอกหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะเทปูน ที่ เห็นมุ้งพระอาจารย์ท่านนอนอยู่ในมุ้งนะคะก็คือแบบนั้นนะคะ นี่ก็คือ ด้าน <laughs> ตอนนี้ก็เป็นรอยที่เราขุดดินนะคะ ขุดดิน นะคะเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ดูนะคะ เนี่ยค่ะเป็นเงินของ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ทำอันนี้นี่ด้านนี้ ด้านนี้เป็นจั่วต่อออกมาที่ ที่ไอ ไอ กำหลบที่เขียวๆนะคะอันนี้แล้วก็ต่อยื่นออกมาอย่างนี้ค่ะ ต่อยื่นออกมาแบบนี้นะคะเพื่อที่จะได้วาง ถ้วยชามวางพาข้าว นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้สาวดำจะไปหาซื้อไอ้ ฝาคีครอบ นะคะไปซื้อถาดใหญ่มากับฝาคีครอบเพื่อจะได้เก็บ ให้เข้าที่เข้าทางตอนนี้ยังทำอะไรไม่เสร็จนะคะเพียงแต่แต่แปลนออกแบบแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเหลือแต่จะ เก็บรายละเอียดก็คือ ขนดินมา ตรงข้างบนนี่นะคะ ค่ะอย่างที่ท่านเห็นนี่นะคะ นี่ก็คือเป็นเงินของ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะ เรียกว่า ก็ นี่นะคะ นี่แหละโอ้นู่น อาจารย์นั่งอยู่กับนู่นแถวที่เขา ทำห้องน้ำนะคะ พระ อาจารย์ตัวนี้นั่งตรงนู้น <laughs> นี่ค่ะนี่คือแปลนของ กระท่อมศาลานะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็โชคดีที่เรามี มีต้นไอมีสวนกระดาษนะคะ ถ้าซื้อหมดทุกอย่างนี่ไม่ต่ำจากสองสามแสนนะคะ <laughs> นะคะ อันนี้ก็เป็นเงิน เอฟ ซี ค่ะ แต่ไม้เราใช้ไม้ ใช้ไม้ ยูคาใช้ไม้กระดาษนะคะ ใช้ไม้กระดาษค่ะต้นใหญ่ๆนะคะ นี่แหละค่ะ ทางด้านนี้ก็ยังไม่ได้ต่อมุงสังกะสีออกมาอีกข้างละแผ่นนะคะก็จะพอดีแล้วก็ก่ออิฐบล็อกนะคะสรุปแล้ว พอมีแฟนคลับส่งมาก็จะเป็นได้ต่อไอ้ไอ้นั่นอิฐบล็อกค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้ ทำ ทำถนนเดินมานี่ค่ะเดินมาหา ทางเข้ากระท่อมศาลาเนี่ยค่ะ นะคะ ทางนี้ค่ะเนี่ยค่ะจากตรงนี้นะคะก็จะทำ ทางเดินมานี่จากทางเดินมาห้องน้ำเนี่ยค่ะ ทีนี้แล้วเราก็มาทำทางเดินจากตรงนี้นะคะ จากเนี่ยค่ะจากตรงนี้แล้วก็ไปนู่นเลยค่ะ ไปนู่นนะคะไปหา ไปหาถนนนะคะ นะคะ ก็ขอให้ ทุกๆท่านรับบุญกุศลเต็มๆนะคะจาก พ่อปู่ของเรานะคะที่ท่านได้ ตั้งอกตั้งใจนะคะที่จะ อยากจะให้แฟนคลับได้มีโชคมีลาภกันนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเห็นแล้วนะคะ ค่ะ ตามที่สาวดำบอกนะคะมันก็เลยเลยกลายเป็นกระท่อมศาลาค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเงินของ เอฟ ซี เป็นลูกเงินจากลูกศิษย์ลูกหาของพ่อปู่สามแปดเก้าทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ ก็เห็นกันแล้วเนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เห็นนะคะ เรามาดูทางนี้นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ ก็จะทำไอ้ทางเดินมาห้องน้ำนะคะ ก็มานี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็จะเป็น ไปนู้นนะคะ ไปนู่นแหละร้อย ร้อยเมตรหรือร้อยกว่าเมตรก็ไม่รู้นู่นปะคะพ่อปู่โอเล่อยู่ทางนี้นะคะ อยู่เดินลุยป่าไปนี่ค่ะไม่มีหนทางนะคะ เนี่ย ก็เดินบุกไปอย่างนี้เลยค่ะ บุกไปจนจะไปถึงพ่อปู่โอเล่ประมาณร้อยเมตร แต่ตรงนี้คือกระท่อมศาลา ของพ่อปู่สามแปดเก้านะคะ ค่ะ แม่สาวดำก็พยายามถ่ายให้แฟนคลับได้เห็นโอ้ยได้เห็นความชัดเจนนะคะ ที่ปัจจัยของ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่ส่งปัจจัยมาให้สาวดำที่ได้ทำกระท่อมศาลาให้พ่อปู่ เรานะคะก็เดินทางมานี่แหละค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่จากตรงนี้นะคะ นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เล็กๆนะคะแต่มันยาว ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านขอให้มีความสุขความเจริญขอให้ท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงและสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการงวดนี้ ยังไงเสียก็ขอให้ เข้าปังๆด้วยเถิดพ่อปู่ ค่ะสงสาร เอฟ ซี มากลูก เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เราต่อต่อตรงนี้ออกมานะคะเพื่อที่จะได้เป็น อ่า นะคะพอต่อออกมานะคะ พอเราต่อออกมาแล้วก็ เอาไม้มาทำเป็น ระแนงนะเนี่ยเอาไม้เนี่ยนะคะมาตี ค่ะท่านผู้ชม ก็ยาวไปอย่างนี้เลยนะคะ ยาวไปอย่างนี้ค่ะ นะคะ เราก็จะได้เก็บถ้วยเก็บชามเก็บมีดเก็บอะไรมาวางไว้ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ยังมุงไม่เสร็จยังทำไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวทำห้องน้ำเสร็จก่อนเดี๋ยวทำห้องน้ำเสร็จก่อนถึงมาเก็บรายละเอียดนะคะ เอา สองตัวนี่ไม่ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีจ้า ขอให้ท่านสมหวังทุกอย่างนะคะ เอฟ ซี จ้า โอ้ย ค่ะ พออยู่กับพ่อปู่สามแปดเก้าหรือพระอาจารย์ก็ยิ้ม เปื่อยเปื่อยแล้วลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น ส่งปัจจัยมา ทำ กระท่อมศาลาแล้วก็มาทำ ห้องน้ำนี่โอ้ยท่านผู้ชม นะคะ ท่านก็ดีใจสาวดำก็ยังคิดไม่ถึงเลยว่า เอฟ ซี สาวดำเนาะหวยก็ไม่ถูกหวยก็ไม่เข้า พบ นะคะพ่อปู่ก็ไม่มี กระท่อมอยู่ไม่มีห้องน้ำแฟนคลับก็ส่ง ปัจจัยมาช่วยกันคนละเล็กละน้อยจนเนี่ยค่ะ นี่แปลนนะคะ เนี่ย พรุ่งนี้ก็คงจะได้เทปูนนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะนี่คือแปลนห้องน้ำจ้า ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะคะ FC จ๋านี่ค่ะนี่นี่คือกระท่อมศาลาจ้า